เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในเกม Roblox มือถือนะครับวันนี้เราจะมาอยู่ในด่าน ร้านขายของเล่นนะครับนี่ เราจะวิ่งหนี ของเล่นมรณะตัวนี้กัน นี่คือตัวอะไรเนี่ย Mister Funny เหรอ อ๋อ คนนี้คือ Mister Funny นะครับโอ๊ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ หมีโอ๊ย เสียงอะไรอะเฮ้ย เสียงอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้เราต้องไปทางนี้นะครับ ตามไปเลย Stop only โอเค โอ้ยตรงนี้มีเพื่อนเราอยู่แล้ว สวัสดีเพื่อน เฮ้ยทำไมเพื่อนเราเป็นอย่างนั้นอะ วันนี้เราก็จะมาเป็นรปภนะฮึบ โอ้กดสวิตช์แล้ว โอ้ยเสียงอะไรอะ ไม่รู้เสียงอะไรนะโอ้ยน่ากลัว เสียงผู้หญิงด้วยอะเฮ้ยหายไปแล้ว เฮ้ยหายไปไหนแล้วอะ ดูดิ ที่ยังมีอยู่เลยอะ เฮ้ยไง รอยเดินครับเราก็ตามรอยไปเลย ฮึบอุ้ย โอ้ ปีนไปแล้ว โอ้เขาเข้าท่อไปแล้วนะ เข้าด้วยเข้าด้วย อุ้ยนี่ไง ผ่านด่านนี้ดีกว่ากระโดดอึ๊บ กระโดดโอ้ย ดีนะไม่ตาย เฮ้ย เรียบร้อย เอาใหม่เอาใหม่ เล่นดีๆแล้วตอนนี้ ฮึบอีกนิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียว เฮ้ยเพื่อนเราไม่ตามเรามาเลยอ่ะ ฮึบไต่ท่อนะไต่ท่อไต่ท่ออึ๊บ อึ๊บ โอเค ช้าๆนะ เดี๋ยวล่วงนะโอ้ยโคตรลึกข้างล่าง ไม่มีใครมากับเราเลยอ่ะ อยู่คนเดียวโอ้ย ระวังระวัง ระวังเรียบร้อย สวิตช์ต่อไปทำไงอ่ะ กระโดดเหรอ เฮ้ย อ๋อ ต้องกดตัวนี้ขึ้นมานะแล้วก็ไปเลยรีบไป เดี๋ยวมันจะหล่นปุ๊บอุ๊บเรียบร้อยอ๋ออย่างนี้นี่เอง บันไดฮึบ ขึ้นบันไดก่อนนะ โอเคฟันนี่เกมหนึ่ง โอเคมาถึงด่านที่หนึ่งแล้วนะ เข้าไปเลย เฮ้ย ไฟดับ เรามีไฟฉายเราไม่ต้องกลัว เรามีไฟฉายนะ อยู่ไหนอะ เราไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะโอ้ยมาแล้ว <laughs> มันมาแล้ว มันมาแล้ว ว้ายจะทันแล้วเนี่ย เอ้ยหลบหลบอุ้ยไปทางไหนอ่ะ ไปทางไหนอ่ะ โอ้ยอย่าตามมา มันมาแล้วว้า <laughs> ไม่มีทางออก มาตามมาแล้วไม่มีทางออกตาเขียวปัดเลย อยู่ไหนเนี่ยนี่ไงมาแล้วเจอแล้ว <laughs> เกือบ อย่าตามมา อย่านะโอเค เรียบร้อยเกือบไป ใจหายแวบเลย <laughs> โอเคกระโดดขึ้นไปแล้วครับกระโดดครับกระโดดครับ ยากกว่านี้มีอีกไหมครับนี่เนี่ยเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ยากกว่านี้มีอีกไหมครับ กระโดด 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 กระโดดอุ้ยข้างหน้าเราไม่มีไอ้นั่นนะไม่มีตะแกรง อึ๊บโอ้ผ่านนะครับ เข้ามาดิครับอุ๊บ โอ้ดูข้างล่างนั่นสิ โอ้มีท่อด้วยอะ อะไรนะหมุนอยู่ เครื่องบดอ่ะโอ้ไหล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  โอ้ต้องวิ่งด้วยนะมันไหลมันไหล อ๋อ ไหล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 โอเค มาถึงด่านที่2แล้วนะครับ อะไรเนี่ย โอ้ ไงเหมือนในหนังนั่นไง มาอีกแล้ว โอ้นี่ไง โอ้เราต้อง ขยับได้แต่เป็นสีเขียวเราต้องขยับนะ สีแดงเราต้องหยุดนะ โอเค กระโดด สีแดงละ ไป อย่าหันมานะ นี่ <laughs> ไม่รู้หยุดก่อน อย่าหันมานะครับ อุ๊บ นี่รู้ทัน ทีนึง หันมา โอเค <laughs> กลัว กลัวกลัวกลัวนี่ผ่านแล้ว ก็มาดิครับก็มาดิครับมาดิครับกลัวแล้วครับ ปิดไฟฉายไปนะ เป็นรปภเราต้องใจกล้าหาญนะครับอุ้ย เลเซอร์ มีเลเซอร์ด้วยอ่ะ กระโดด อุ้ยข้ามยังไงอ่ะ กระโดดโอ้ยเรียบร้อย <laughs> ตายโอ้ กระโดด กระโดดโอ้ยโดนอีกแล้ว ข้ามไปยังไงเนี่ย โอ้ กระโดดข้ามสองเส้นเลยได้ไหมเรียบร้อย รอดไหมเนี่ยโอ้รอดได้ โอเค ขึ้นไปเลย โอ้ถึงแล้ว โอ้มาถึงเกมที่3แล้วนะครับ เฮ้ยอันนี้อะไรอะ ใช้ได้ปะเนี่ย โอ้ต้องใช้เงินซื้อนะเนี่ยไม่มีตังค์ ไม่ <laughs> มีตังค์ เฮ้ยอันนี้อะไรอะ โอ้ต้องเข้าไปแล้วนะ เฮ้ยมันมาแล้วอะ ตัวอะไรอะ โอ้ต้องเอาตัวรอดนะ โอ้ยมันมาแล้วอะ <laughs> มันมาแล้ว มาดิเพื่อนมาดิเพื่อนว้ายมาไม่ได้หรอกเพื่อน มาไม่ได้หรอกเพื่อน ว้า <laughs> เรียบร้อยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว เจ้าหุ่นยนต์ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ของเล่นหมดแล้วนะ <laughs> เกือบโอ้ย <laughs> เกือบ เจ้าของเล่นทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โอ้ยมาดิมาดิเอ้ยมาดิ มาดิ โอเค เจ้าของเล่นทำอะไรฉันไม่ได้หรอก <laughs> ฉันเป็นถึงรปภ.นะ จับ กระโดด ง่ายๆนะครับตอนนี้อู้ก็มาเลยว่าโอ๊ย ปิดอีกแล้วเนาะ เฮ้ย ตายป่ะ เอานั่งแล้ว เอา โอ้ <laughs> กินกินกิน <laughs> เรียบร้อยตายวะไม่ตายเอ้ยไม่ตายโอ้ไม่ตาย <laughs> โอ้ ถึงด่านต่อไปยังเนี่ย เฮ้ยมืดจังเลยอะ โอเค ทำไมมืดอย่างนี้ เฮ้ยเอาเอี้ย มาอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้นี่ไง เรียบร้อยโอ้ โหมาอย่างนี้ โอ้โคตรหลอนเลยอะ มาอีกวะเนี่ย มาอีกวะเนี่ย เราไปทางนี้ดีกว่านะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วดูดิ มันมาแล้ว โอ้ยเจ้าผีหยุดก่อน หยุดก่อนอย่าตาม มันมาแล้วไปทางไหนไปทางนี้ไปทางนี้ เอา ทางตัน <laughs> อย่าตามมา อย่าตามมา <laughs> จะทันอยู่แล้วโอ้ดีดี นี่ไงนี่ไงโอ้ เกือบ โอ้ ดู โอ้นี่เราต้องไปทางนี้นะ เก็บไปใช้ก่อน โอ้นี่ไง โฟกดิฟ รถโฟกดิฟด้วยอ่ะ โอ้ยขับได้ด้วยอ่ะ แหม แน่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  แหม รถแรง แน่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  แน่ <laughs> เอ็น แน่แน่แน่โอ้ยเกือบ โอ้ดูข้างล่างดิเป็นลาวาทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ย ขี่ไปทางนี้นะโอ้ย ตกปะเนี่ยโอ้ย จะตกปะเนี่ย โอ้ยไม่ตก ไม่ยากนะไม่ยากนะ จำ โอ้โห โอ้ย ตกไหมเนี่ย <laughs> นี่แน่ กระโดด อีกทีเป็นไงผ่านยัง ตาโอ้ยเกือบ โอ้น่าจะผ่านแล้วนะ โอเคลงอย่า ผ่านแล้วโอ้ง่ายๆอะครับ ง่ายๆอะครับรปภสักอย่าง ฮึบ อะไรเนี่ย เกมซี โอ้ มุดท่อด้วยอ่ะ เฮ้ยมาริโอหรือเปล่า กระโดดโอ้ยเหมือนมาริโอเลยอะกระโดด <laughs> กระโดด โอ้ง่ายๆอุ้ยมาแล้ว มาแล้ว ตุ้มโอ้มีระเบิดด้วยอะ ฮึบ มาดิ ฮึบโอ้ยเกือบ อย่ามา โมงโอ้เกือบ กระโดด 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 นี่ไงนี่แน่ อย่าตามมา อุ้ยมันตามมาแล้วอ่ะอย่านะ เฮ้ย มุดต่อ อุ๊บ โอเค เราผ่านมาที่ไหนเนี่ย ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย โอ้เราไปต้องไปทางข้างบนนะ กระโดดกระโดดขึ้นไป ไปแล้วเพื่อน เฮ้ย โอ้ต้องไต่ท่อนะท่อหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เรียกอะไรก็ไม่รู้นะ กระโดดอุ้ย กระโดดอุ้ยอ้า <laughs> ไม่น่าเลย โอ้ไม่น่าเลยอ่ะ โอ้ต้องเล่นใหม่เลยอ่ะ โอ้ไกลด้วยอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อ้าวเฮ้ยอ่ะ กระโดด ค่อยๆไปดีกว่านะ ยาก เดี๋ยวตายอีก ค่อยๆไปค่อยๆไป กระโดดย้อย กระโดดเรียบร้อย กระโดดกระโดดนี่ ค่อยๆไปดีกว่านะครับ จะตายอีกรอบ กระโดด กระโดดนี่ ง่ายๆลงมาอย่างนี้ จึกอะจึกอะจึกค่อยๆไปเกือบ ถ้าล่วงลงไปเรียบร้อยอีก นี่เป็นไงล่ะ มาดิครับอุ้ย อะไรอะ ตัวอะไรอะ อะไรอะ <laughs> โอ้ย โคตรร้อน ตัวอะไรอะอุ้ย โอ้ต้องอย่าไปโดนนะ โอเค อย่าไปโดนอย่าไปโดน อุ้ยอุ้ย ต้องหลบต้องหลบต้องหลบ หลบหลีกแบบดิจิตอล ฮึบ ว้ายรอด รอดแล้วครับพอรอดอะครับ อึ๊บเฮ้ย โอ้ โหเกมที่5แล้วนะ เกมอะไรเนี่ย อ๋อ มันค่อยๆตกนะอ๋อเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นสีแดงเราต้องรีบออกเลยนะ อ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ เมื่อไหร่จะเริ่มเนี่ย โอ้มาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวไปอยู่ใกล้ๆดีกว่า ลองดู ถ้าเป็นสีแดงเราต้องรีบออกอ๋อ อ๋อ โอ้ยเออ อ๋ออย่างนี้นี่เอง โอ้โอ้ยโอ้ย อ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อ ต้องอยู่หลายๆอัน โอ้โอ้ย มีวะเนี่ย โอ้ อย่านะอย่านะอย่านะครับอย่านะครับ อุ๊บ สองอันแล้วอ่ะโอ้อ้าว อ๋อมาแล้ว <laughs> นึกว่าให้ไป <laughs> โอเคครับปอนแล้วครับ ก็ง่ายๆอะครับด่านที่5ครับอุ้ยด่านรถไฟ คือรถไฟ โอ้ยไปไม่ได้ โอ้ โอเค เราก็เป็นคนขับรถไฟนะครับ ปูนปูนจักรจัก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 ปูนปูน อุ้ยไปแล้วอ่ะ จะไปไหนนี่เพื่อน ขึ้นเขาเหรอ ไปไหนรถไฟ อุ้ย ตายวะเนี่ย เฮ้ยยังไม่ตาย อู้ยังไม่ตาย เกือบตายโอ้ โหเป็นด่านนะมันต้องลงมาในนี้นะว่าตายซะแล้ว อึ๊บ ด่านต่อไป อุ้ยนี่ไงหัวหน้า อุ้ยหัวหน้า กระโดดลงไปได้บ้านอ่ะเฮ้ย มาแล้ว อุ้ยเรามี RPG ด้วยนะ ยิงเหรอครับยิงเหรอครับยิงโอ้ยิงได้ โอ้ยต้องยิงขามันเหรอ ต้องยิงขามันนะเดี๋ยววิ่งหนีก่อน วิ่งหนีก่อน ต้องวิ่งหนีวิ่งหนียิงขามันนะ ต้องวิ่งหนีต้องวิ่งหนีนะ โอ้ยอย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมา โอเคโอ้วิ่งหนีวิ่งหนี กระโดดกระโดดได้ด้วยกระโดดได้ด้วย โอ้ยเรียบร้อยหนึ่งข้าง โอ้ต้องจัดการอีกหนึ่งข้างจัดการอีกหนึ่งข้างจัดการอีกหนึ่งข้าง จัดการอีกหนึ่งข้างจัดการอีกหนึ่งข้าง จัดการจัดการ นี่ ก็มาดิครับก็มาดิครับนี่กระโดดยิงอ้าอย่าลงน้ำนะลงน้ำนี่ อันตราย โอ้ยเรียบร้อยหายไปสองข้างแล้วโอ้ทำให้เขาช้าลงนะ เดี๋ยวช้าลงแล้วมาดิครับ มาดิครับมาดิครับ ยิงขายิงขา ยิงขายิงขา ยิงขา ยิง ก็มาดิครับมาดิครับอุ้ยนี่กระโดดยิงยิงหน้าเลย นี่แน่นี่แน่ อย่าตามมา นี่นี่ โอ้ยโดนปะเนี่ยโดนเปล่ามาดิครับยิงยิงลูกตาได้ไหมเนี่ยยิงลูกตา ต้องยิงขานะยิงขายิงขาเอาเรียบร้อยเหลือขาข้างเดียว พิการโดนโอ้ยเลือดลดนะ เลย ยิงหน้ายิงหน้าโอ้ย ทางไหนเนี่ยโอ้ทำให้เขาช้าลงแล้วนะนี่กระโดดยิง กระโดดยิงกระโดดยิง กระโดด กระโดดยิงนี่ยิงเข้าปากยิงเข้าปาก <laughs> ยิงเข้าปาก อย่าตามมา เฮ้ย แตกลูก พ่นตาเหรอยิงลูกตา ยิง เรียบร้อย เป็นไงล่ะ ว้า โอ้เป็นไงล่ะครับ ผ่านแล้วครับยิงได้ไหมเนี่ยโอ้ยังเป็นของเราอยู่นะ ยิงเลยเป็นไงยิงโอ้ย <laughs> เก็บไว้นะอุ้ย ชนะแล้วอะ ง่ายๆอะครับโอ้สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ <laughs> ผ่านแล้ว ผ่านยังเนี่ย ทำไงเนี่ย เข้าไปเลยปึ้ม เอาไปไหนเนี่ย โอ้ก็จบไปแล้วนะครับโอเค เอาล่ะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไปละครับบาย